โอเค เราไปเล่น 4v4 กันนะครับทุกคนนะ ไป วันนี้ก็อยู่กับแชทโลกนะครับนะน้องๆเข้ามาในแชทโลกกันนะครับ โอเค ไป มีแต่คนตึงๆนะครับทุกคน นะมีผมกากอยู่คนเดียวนะครับผมนะ ดูดิแต่ละคนนะ15 ดาวนะครับผม ตกมา Diamond IV นะครับผมนะ เซ็งเลยว่ะ จากขึ้นแดงนะฮะตกมา Diamond IV นะครับทำภารกิจนะครับผม <laughs> เราต้องมาเล่นขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไป โอ้มันเลย ยังไงมันมาตรง อุโมงค์แล้ว ระวังระวัง
ทุกคนครับเราก็จะทำการจุดแล้วก็ยิงไปเลยนะฮะตุ้ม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 
เฮ้ยมันงัดหัวว่ะ สวย เดี๋ยวพี่อ้อมหลังให้ ดาวดาวดาว สองดาวสอง
Headshot.
สามดาวสาม
Headshot.
First blood.
อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนตัวหนึ่ง
Double kill. Triple kill.
มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว เฮ้ยมันงัด สวย สวยไหม แล้วเราก็มาเล่นปืนสกากันทุกคน เฮ้ยไม่ใช่สกา ไอ้กอซ่าผู้ผิดนะ <laughs> สกาเฉยเลย <laughs> ไปสเต็ปไปหนึ่งที ไอ้แอคหน่อยแอคหน่อย <laughs> ไป ลุยต่อ มีเสียงอะไรก็ขอกราบอภัยกันด้วยนะ เฮ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้ว อุ้ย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  จอเลยจอเลยเจ็บแล้ว สวยสวย
First blood.
สวัสดีครับ
Double kill.
โอ้ย ขาเข้า <laughs> เอาใหม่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  ไปไปทุกคนเต้น step หนึ่งทีหนึ่งทีเต้น step เต้น step ท่าไหนก็ได้ เออ <laughs> ไปไป ไหวไหมไหวไหม แล้วก็บอกไม่ไหวไม่ไหวก็ต้องไหวอ่ะพี่ <laughs> ไป อะไรจุ่ม ช่วยเพื่อนเร็ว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 
First blood.
เจ็บเจ็บเจ็บ ตาย
Headshot.
หลังเข้า เพื่อนเพื่อนเพื่อนเจ็บแล้วเนี่ย สวย มีตัววิ่งมามีตัววิ่งมามีตัววิ่งมา
Double kill.
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ นี่มันเป็นพุ่มไม้อยู่
โดดมาเลยพี่มันปั๊มยาอยู่พี่
มันอยู่ตรงขอบอะตรงขอบตรงไอ้บอแดงอะ ระวัง
วอลไม่มีเพื่อนเก็บไอวอลก่อนเก็บไอวอลก่อนใจเย็นเย็นเฮ้ยวอลก็ไม่มีนี่
ในบ้านไม้อะพี่ในบ้านไม้เลย
พี่เห็นตั้งนานแล้ว
รอพี่รอ
Triple kill.
สุดยอดไป
Need equipment. ไม่ได้พี่เขาเปิดหน้าไป
เล่นซองชาตู เต้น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  <laughs> ไอ้โชว์ท่าแรงด้วย <laughs> ตาย <laughs> มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง ระวังระวังระวัง นี่ไงข้างล่างก็โดน ข้างบนก็มี ข้างหลังเพื่อนข้างหลังมันโดดลงไปแล้ว
First blood.
何お前はもう死んでいる。
ดาวดาวดาว ชุบแล้วชุบแล้ว
Double kill.
ตรง ไม้เลยพี่ระวังนะ ไปแล้วพี่ไปแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไงข้างหลังข้างหลัง
รับ
สวย สวยมากสวยมาก ไปต่อไปต่อ มันอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย ระวังระวังระวัง เข้าไปข้างในแล้ว เจ็บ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 ยิงเลยยิงเลยยิงจากข้างนอกอ่ะ อยู่ตรงรถตรงนึง ไหวไหมเนี่ย
First blood.
ดาวหนึ่ง ตายหนึ่ง เหลือกี่ตัว โอ้โหเว้ย ระวังระวังข้างหลังข้างหลังมา โอ้โห3ตัวเลย เฮ้ยมันซ้ำศพด้วย <laughs> เอ้ยเราไปซ้ำศพมันก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ยังไม่ได้ซ้ำเลยนะพี่ Need equipment. ซ้ำให้
เดี๋ยวพี่โคบอยู่ข้างบนให้ เออแอคแอคแอคไปมา <laughs> เดี๋ยวโคบให้เดี๋ยวโคบให้ อยู่ไหนมันอยู่ไหนเอ้ยมันอยู่ตรงกล่องอะ ดาวดาวดาว
First blood.
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วโคบไม่ได้ น่าจะอยู่กับเพื่อนตัวหนึ่ง นี่ไง
Double kill.
ขึ้นแดงแล้วทุกคน สุดยอดมาก ขึ้นแดงแล้วขึ้นแดงแล้ว ฮีโรอี1ครับ1ดาว <laughs> ดีใจแล้วขึ้นแดงแล้วเนี่ย8คิวครับตาย3 โอเค ขึ้นแดงแล้ว
โอเคครับทุกคนก็ขึ้นแดงไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจ ด้วยนะครับผมนะกับที่ช่อง DIE No1 นั่นเองนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมนะ ก็ วันนี้มาเล่นนะ โอเคไว้เจอกันครับไป ก็ ขึ้นแดงแล้วนะครับกับสำหรับ 4v4 นะครับขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าตกลงมาอีกนะครับผมนะ ก็ ไปเจอกันใหม่ EP หน้าครับ EP นี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ